กระแสหนึ่งที่ทางคุณอนุทินนี่มาแรงแรงขนาดที่ว่าเขาจะล้มดีลรัฐบาลกระเด็นแน่นอนพังแน่นอน ข่าวออกมาเริ่มแรงแล้วอาจารย์ว่ามันเป็นจริงไหมมันเป็นไปได้หรือเปล่าครับ อาจารย์เราวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะ ผมก็ได้ยินในกระแสตอนนี้แรงมาก พูดกันทั้งหมอดูก็มีนักรัฐศาสตร์ก็ดีใครตะใครบอกแม่ ดวงคุณอนุทินเนี่ยมันดูเด่นเป็นสง่ามีสิทธิ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีความจริงรายการเราเนี่ย ได้พูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว ว่ายังไงยังไงเนี่ยคุณอนุทินก็ไม่ได้เป็นนายก แต่กลับมาแรงช่วงนี้ มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันสารพัดจับประเด็นนู้นมาโยงประเด็นนี้ แล้วไปไปมามา คนมันชักจะเชื่อ ว่าเอ๊ะ รัฐบาลนี้จะไปไม่รอดรัฐบาลนี้จะพังจะต้องยุบสภา ถึงขนาดวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าเนี่ยงบประมาณจะเข้าปลายเดือนพฤษภานี้ ภูมิใจไทยจะไม่โหวตให้ โอ้รัฐบาลจะพังแน่นอนนะฮะ ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป ก็เชื่อนะ ผมเองนี่มีโอกาสไปพบปะเจอเพื่อนฝูงถามเรื่องนี้กันแบบเอาจริงเอาจังเลย คุณอนุทินจะเป็นนายกเหรอ เฮ้ยรัฐบาลจะพังแล้วเหรอ นั่นแปลว่าการพูดบ่อยๆใส่กันบ่อยๆปั่นข่าวกันบ่อยๆเนี่ย มันทำให้เกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาจริงๆยิ่งมีข่าวว่ารัฐบาลนั้นทะเลาะกัน เอาเรื่องการปรับครม.มาเป็นประเด็นมาเป็นเงื่อนไขว่ายังไงยังไงเนี่ยภูมิใจไทยก็ไม่ยอมหรอกที่จะให้กระทรวงมหาดไทย แล้วก็มองกันไปสารพัด ยิ่งไปกว่านั้น มีการหัวเรื่องสว แล้วเผอิญเนี่ยสีน้ำเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็เลยมองว่าเนี่ยสีแดงพยายามที่จะบี้สีน้ำเงิน แล้วก็จะเล่นงาน เอากันให้เป็นประเด็นเป็นข่าวกัน ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย ผมก็อยากจะเรียนว่าเรามานั่งวิเคราะห์กันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่เอาอารมณ์ของความโกรธความเกลียดคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งแล้วเราก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลนี้มันต้องพังต้องพังต้องพัง อ่ะลองมาดู เรื่องแรก ถามว่า คุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั้นจะต้องใช้เสียงในสภานั้นถึง250เสียง คุณอนุทินมีไหม ถ้าไม่มีเพื่อไทยเลยเนี่ยคุณอนุทินมีไหม เอาผมเคยบอกหลายหนแล้ว70ไปบวกกับ140ยังไงมันก็ไม่ถึง250เอา มีบางคนบอกว่าจะดึงรวมไทยสร้างชาติไปด้วยอีก30เสียง มันก็ไม่ถึง250อยู่ดีแล้วคุณลองคิดด้วย ว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาเป็นเอกภาพไหมเขาพร้อมที่จะไปไหม ยังไงยังไงโดยตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองคุณอนุทินไม่มีทางโดยเด็ดขาด ที่จะมีเสียงด้วยตัวเองถึง250และ จะไปรวมกับพรรคประชาชนยิ่งไม่มีทางโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นมองในเรื่องตัวเลขเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมพูดหลายครั้งหลายหนแล้ว เอา แล้วมาถาม ในเนื้อแท้ของ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาอยากไปเป็นฝ่ายค้านไหม ไม่มีทาง ใครอยากเป็นฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะโยกย้ายจะปรับกระทรวงทบวงกรมมีการต่อรองกันแล้วและจำเป็นจะต้องปรับจริงๆ ผมเชื่อว่าภูมิใจไทยก็ต้องยอม ไม่มีเหตุใดๆเลยที่จะไปแข็งข้อ คนที่จะแข็งข้อหรือจะต้องงัดคัดง้างกับใครนั้น แปลว่าอำนาจต่อรองของตัวเองนั้นจะต้องมี แต่นี่อำนาจต่อรองของพรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินไม่มีเลย แล้วคุณจะไปเอาอะไรมาพูดกันล่ะ ประเด็นต่อมาที่บอกว่าสีแดงกำลังไล่สีน้ำเงินและสีน้ำเงินกำลังบี้สีแดงเรื่องฮั้วสวนะ ผมขอเรียนกับท่านผู้ชมทั้งหลายเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องของการโยงทางการเมือง แม้ว่าข้อเท็จจริงสีน้ำเงินอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการฮั้วสวก็ตาม แต่ถามเถอะ สีแดงเขาจะไปยุ่งด้วยทำไม ทั้งหมดมันเกิดขึ้นกรรมใดใครก่อก็เป็นเรื่องของคนนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าสีแดงจะต้องไปเล่นงานสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงินจึงจะต้องยอมหงอสยบ ไม่จำเป็นเลย โดยตัวเลขทางการเมืองมันต้องสยบกันอยู่แล้ว แต่ถามว่าทำไมมันมาเกิดขึ้นตอนนี้อย่าลืมว่าการฮั้วสวนั้นมันเป็นข่าวมันเป็นเรื่องเป็นราวปรากฏมาแล้วเป็นปี และมันเป็นที่รู้ของพี่น้องประชาชนในสังคมของคนที่ลงเลือกสวกันอย่างชัดเจน ไฟเนี่ยมันลนก้นกกต.ถ้ากกต.เขาไม่ทำไม่ดำเนินการใดๆนั่งทับขี้ไว้เฉยๆ คุณคิดว่าเขาจะมีความสุขความเจริญเหรอ เผลอๆ ก็ติดคุกติดตารางละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ มันเป็นเรื่องของกกต.กับสวที่กระทำผิดหรือใครก็ตามที่อยู่ในกระบวนการนี้ที่ทำผิดแล้วจะต้องจัดการกัน ใครทำผิดก็ว่ากันไป ใครมีหน้าที่จะต้องดำเนินการก็ต้องว่ากันไปไม่ว่าจะเป็น DSI หรือกกต.ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่ต้องจัดการกัน ถ้าจะว่าแล้วมันเป็นความผิดที่ไล่ล่าตัวมันเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับสีแดงสีน้ำเงินแต่อย่างใดเลยมันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการกระทำความผิดที่ปรากฏ แต่ก็มีคนโยงเพราะอะไร เพราะบอกเฮ้ยตั้งแต่ต้นไม่เห็นทำอะไรเลยวะเพิ่งจะมาทำมาตอนนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ที่กกต.ว่าล่าช้าเพราะอะไร เมื่อมันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว มันก็ต้องรีบจัดการผมอยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแยกแยะ ไม่ได้เกี่ยวกับสีแดงไม่ได้เกี่ยวกับสีน้ำเงินและไม่ได้เกี่ยวกับสีส้มหรือสีใดๆที่มาฉะกันในสถานการณ์นี้แล้วคนเขาเห็นร่องรอยว่ามีการกระทำความผิดเมื่อมันมีสีมีแสงเกิดขึ้นจากการกระทำความผิดแล้วผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องในการจัดการ จะปล่อยให้ลอยนวลเหรอ ตัวเองก็จะผิดผมจึงบอกว่าเรื่องนี้กกต.เขาเป็นเจ้าของเรื่องไม่ใช่สีแดง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหัวแล้ว และบางคนนั้นก็วิเคราะห์เลยเถิดไปแหมเป็นเรื่องของคุณเนวินกับคุณทักษิณไอ้นี่ก็วิเคราะห์เลยเถิดเตลิดเปิดเปิงไปผมว่ามันคนละเรื่องคนละประเด็นเลยคุณเนวินจะมีอำนาจต่อรองหรือคุณอนุทินจะมีอำนาจต่อรอง ก็ผมบอกแล้วว่า คุณจะต้องมีอะไรที่เหนือกว่าคุณทักษิณ ไม่มีอะไรเหนือ เคยเป็นลูกน้องเขา วันนี้อยากจะแข็งข้อ ก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว คนวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นั้นมันเป็นการจับแพะชนแกะเอามาทิ่มตำกันต้องการให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแตกสามัคคีกันก็เท่านั้นประเด็นต่อมานะ ถามว่า ไอ้เหตุที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ มันถึงขั้นทำให้คุณอุ๊งอิ๊งต้องลาออกหรือยัง ผมมองดูนะ ในทางการเมืองเนี่ยมันยังไม่มีอะไรรุนแรงถึงขนาดว่านายกรัฐมนตรีจะต้องลาออก แน่นอน ถ้างบประมาณที่จะเสนอปลายเดือนพฤษภานี้ไม่ผ่านสภา นายกจะต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกหรือการยุบสภา บอกแล้วว่าแม้ภูมิใจไทยไม่โหวตให้ ตัวเลขเขาก็ยังเกินอยู่ จึงไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุทำให้รัฐบาลยุบสภาหรือลาออกในสถานการณ์นี้ ประเด็นต่อมาบอกว่ายังไงยังไงวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการยุบสภา ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ อันนี้มันเป็นเรื่องทางการเมืองแง่แง่ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยถ้าเขามีความพร้อมเมื่อไหร่ เช่นเขาประเมินแล้ว สมมุติว่าเขาเป็นรัฐบาลมาครบสัก3 ปี แล้วเสียงของเขาเนี่ยโอ้โหมันดีประชาชนนิยมชมชอบดี กระแสเสียงดี รัฐบาลส่วนใหญ่จะยุบสภาในสถานการณ์ที่ตัวเองเสียงดี ตอนนี้ถามจะยุบไปเพื่อไทยจะได้อะไร เผลอๆอาจจะพลาด ดังนั้นสถานการณ์ที่บอกจะยุบสภาในตอนนี้จึงไม่มีโดยเด็ดขาด ประเด็นต่อมาที่มีการวิเคราะห์กันนะ ว่าเขาต้องการล้มดีล แล้วก็ต้องการเปลี่ยนตัวเอาคุณอนุทิน แล้วก็มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ถึงตัวคุณอนุทินกันเนี่ยมากมาย ว่าเหอตอนนี้ดูแล้วเด่นเป็นสง่าได้มีโอกาสการทำกิจกรรมสำคัญต่างๆเยอะแยะมากเลยนะ พูดง่ายนะ ยกย่องกันเลิศเลอแบบ perfect เหมือนกับเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในเร็วๆวันนี้ แล้วก็บอกว่าโอ้โห เป็นความต้องการเป็นดีลใหม่เลย ทั้งหมดเป็นเรื่องของการปล่อยข่าว โดยไม่มีเหตุผลทั้งสิ้น มันมีดีลอะไรที่ไหน การที่จะมีดีลได้นั้นนั่นแปลว่าจะต้องมีความพร้อมทุกอย่างทุกประการ คุณอนุทินมีความพร้อมอะไรในเสียงของพรรคการเมือง ก็ยังไม่มีความพร้อม และคุณอนุทินมีความเหมาะสมแล้วหรือยัง แน่นอนอาจจะเหมาะสมก็ได้ แต่เหมาะสมกับสถานการณ์และเหตุการณ์ในขณะนี้ ยังไม่มีแน่นอน และประการต่อมานั้นก็ถามว่า กระแสเสียงเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนเพียงไร ผมว่าคุณอนุทินเนี่ยยัง แต่บางคนก็บอกอ้าวทำไมคุณอุ๊งอิ๊งเป็นได้ คุณอุ๊งอิ๊งแม้ว่าตัวเขาอาจจะกระแสเสียงไม่ดี แต่เขาได้บารมีของพ่อเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่สนับสนุนเขา แต่ถามว่าคุณอนุทินมีบารมีของคุณเนวินหนุนอยู่เหรอ เอาแล้วคุณเนวินเนี่ยมีบารมี เหมือนกับคุณทักษิณในท่ามกลางของพี่น้องประชาชนที่นิยมชมชอบหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ อุ๊งอิ๊งอาจจะไม่ได้แต่เขาได้พ่อตัวคุณอนุทินเอาละผมให้เท่าๆกับคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้ แต่เขาไม่มีตัวเติมตัวเสริมตัวสนับสนุนที่จะค้ำจุนให้เขาเป็นนายกทั้งในสภาและนอกสภาเป็นที่ยอมรับได้ ตรงนี้นี่แหละผมถึงบอกว่า คุณอนุทินใครจะพูดถึงดีลพูดถึงว่าแหมมีความเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องของการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันมาจาก ความไม่ชอบใจในตัวคุณทักษิณในนายกอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทย ต้องการให้รัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนั้นมันล้มและมันพังได้เร็วๆเขาจะได้ดีใจสะใจ เขาจึงพยายามเชียร์คุณอนุทินขึ้นมาและคุณอนุทินเผลอๆก็กระหยิ่มยิ้มย่องไปเท่านั้นเองแต่ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงและก็ไม่ใช่ของจริงเป็นเรื่องของการคลึ้มทางอารมณ์ของนายกลอยๆเปล่าๆเท่านั้นเองถามที่พูดกันอย่างเนี้ยมีเหตุผลอะไรไหมผมตอบเลย เหตุผลทางการเมืองเหตุผลทางตัวเลขของสสที่จะสนับสนุนอย่างที่พูดแล้วไม่มีเลย มีอยู่อย่างเดียว คืออคติ ที่อยู่ในสมองแล้วก็ พูดออกมา